คุณบุญยงคะแหมต้องยอมรับว่าการระบาดระลอกใหม่ของโควิด-19
เยี่ยมเลย
ก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้ลดลงเหมือนกันนะคะรวมถึงในเรื่องของเหตุการณ์เขาดาวหรือว่ากิจกรรมทางห้างสรรพสินค้าที่โดยปกติน่าจะคึกคักช่วงปลายปีพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ประเมินยังไงบ้างคะต่างจากช่วงระลอกแรกยังไงบ้างคะ
อืม อืม อือฮึ อ่าฮะ
ดูจากระลอกแรกเนี่ยผมคิดว่ารุนแรงกว่านะครับเราเองเราก็มีประสบการณ์มีวิธีการ
อืม
จับวิธีการบริหารวางกลยุทธ์ต่างๆไว้ 7-8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีแพลตฟอร์มมากมายเลยนะครับในการที่จะเชื่อมโยงในเรื่องของธุรกิจเนี่ยอาหารต่างๆทั้งที่เป็น
ค่ะ
ทานที่ร้านและก็ออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีมาตรการล็อกดาวน์เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ
อืมค่ะ
ครับคุณบุญยงครับทีนี้เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยได้มีการพัฒนากลยุทธ์ค่อนข้างเยอะเราเคยคุยกันมาแล้วนะฮะครั้งนี้การเตรียมการถ้าหากว่าจะมีการแพร่ระบาดที่คุณบุญยงอาจจะบอกว่ามันอาจจะร้ายแรงกว่าหรือรุนแรงกว่าตอนนี้เตรียมการอย่างไรเอาไว้บ้างครับ
ครับ เราก็มองไว้ทำเป็น3 scenario ครับดร.วิทย์ครับก็คือว่าล็อกดาวน์ 100% เหมือนกับครั้งแรกเลยนะครับ
อืม
อืม
คราวนี้ไอ้กรณีที่ผมทำ assumption ตรงกับที่รัฐบาลประกาศเมื่อคืนคือล็อกดาวน์เป็นจุดๆแบ่งพื้นที่
เป็นจุด
อืม
เป็นโซนๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบเนี่ยมันก็มีบ้างในเรื่องของอย่างตอนนี้
ค่ะ
พอประกาศเรื่อง อาหารดิบแน่นอนครับซูชิซาซิมิเนี่ยมันก็มีความอ่อนไหวเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
อืม
ครับแต่ว่าเรามีหลายๆแบรนด์นะเพราะฉะนั้นไอ้การกระจายความเสี่ยงเนี่ยของเราเนี่ยทำได้ดีอาหารอื่นๆเนี่ยยังขายได้ตามปกติยกเว้นไอ้พวก
อืม
ซูชิซาซิมิแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราวางไว้เนี่ยมันก็ตรงกับไอ้
ค่ะ
assumption 2ที่เราวางครับ
ค่ะ
นะครับ
แปลว่าในปีนี้ถ้าดูเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจที่เคยตั้งเอาไว้เนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างรวมถึงการปรับตัวในมิติของออนไลน์ที่เราทำได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาช่วย support ผลที่เกิดขึ้นในเชิงลบมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่า
ครับไอ้ตัว ออนไลน์กับตัว dine-in เนี่ยมันเหมือนตาชั่งนะฮะเมื่อ
อ่า
dine-in มันลดลงเนี่ยตัวออนไลน์มันจะเพิ่มขึ้นอย่าง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ย
โอเค
ค่ะ
พอมีข่าวเรื่องคน มีปัญหาเรื่องโรคระบาดเนี่ยแน่นอนครับคนเดินศูนย์การค้าเนี่ยก็ลดลง
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะไปโตทางฝั่งออนไลน์เห็นได้ชัดเลยฝั่งนี้ลดลงไปประมาณ 10-15%
อืม
อืม
ฝั่งออนไลน์เนี่ยโตขึ้นมา 20-30% นะอันนี้คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
ผู้บริโภคที่ยังไงก็ต้องการทานอาหารแต่ต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการสั่งอาหารจากที่เคยทานในร้านมาเป็นออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าไอ้ ปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมี ปัญหาเรื่องยอดขายเพราะว่ามันมีการล็อกดาวน์ปิดร้านไปเกือบ2เดือนนะครับแต่ว่ามาช่วงไตรมาสที่3ที่4เนี่ยไอ้ความที่เราเห็นเรื่องของรายได้มันไม่เติบโตเนี่ยเราก็มาเน้นเรื่องของการสร้างประสิทธิภาพในระบบต่างๆภายในองค์กรนะเห็นว่าไอ้ผลประกอบการเนี่ยถึงแม้มันลดลง
ค่ะ
15-20% เนี่ยแต่กำไรเราเติบโตเกือบเท่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองถึงเรื่องของไอ้ขีดความสามารถในการบริหาร
อืม
ธุรกิจเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นเน้นเรื่องของการสร้างรายได้อย่างเดียวแล้ววันนี้
ค่ะ
อืม
นะเพราะเราคิดว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับ
อืม
ปี2ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จัดการเรื่องของหลังบ้านให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมพร้อมในเรื่องของวันหนึ่งถ้าเกิดธุรกิจมันกลับมาเนี่ยผมมั่นใจว่าไอ้ความแข็งแรงของกำไรของต้นทุนต่างๆมันจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
ปี 64 สัปดาห์หน้าก็เข้าปี 64 แล้วนะครับทิศทาง
ค่ะ
ครับ
ผมรู้ว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยการวางกลยุทธ์คงจะไม่ง่ายมองภาพปี 64 ที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้ายังไงบ้างครับ
ผมว่าถ้าเราเปรียบเทียบเป็นนาฬิกานะดร.วิทย์นะครับตอนนี้มันก็น่าจะมีสัญญาณที่ดีกว่าในช่วงที่เราเจอปีที่ผ่านมาเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีข่าวเรื่องวัคซีนเรื่องของการป้องกันคือปัจจัยบวกเนี่ยมากกว่าแน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้นแล้ววันนี้
ครับ อ๋อฮะ
ประเทศไทยเราเองเนี่ยผมว่าคนไทยก็มีการตื่นตัวมีการป้องกันมีการดูแลเอาใจใส่กลายเป็น new normal ไปนะ
อืม
ทั้งคนที่ใช้ชีวิตอยู่ปกติทั้งคนที่เจ้าของที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะผมว่าต่างคนต่างปรับตัวเพื่อจะป้องกันไอ้การระบาดของโรคนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การแพร่ระบาด
ค่ะ
รุนแรงเหมือนกับครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นผมมองว่าปี64เนี่ย
อืม
จะดีกว่าปี63ในแง่ของปัจจัยบวกที่จะเข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนผมคิดว่าการทำธุรกิจวันนี้จะต้อง
ค่ะ
มีกำลังใจที่ดี
ค่ะ
มี มองโลกในแง่ดีแล้วเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินการไปได้นะครับ
อืม จริงค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงสัดส่วนนิดนึงได้ไหมคะว่าปีนี้ถ้าดูจากส่วนของหน้าร้านนะคะกับออนไลน์กี่เปอร์เซ็นต์ตั้งเป้าปีหน้านะคะหรืออนาคตจะปรับยังไงเพื่อให้รับกับไม่ใช่แค่เรื่องของโควิด-19
อืม อ่า
เท่านั้นแต่พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปด้วยเนี่ยค่ะ
ครับอย่าง19มา20นี่เราเห็นการเติบโตออนไลน์เติบโตขึ้นมา1เท่าตัวเลยนะครับ
อืมฮึ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มองต่อไปว่า ในปีหน้าเนี่ยออนไลน์มันก็ไม่ใช่ว่าโตแบบ โตต่อเนื่องเมื่อไรก็ตามที่เปิดพื้นที่ให้นั่ง dine in ได้นั่งทานได้เนี่ยออนไลน์มันก็จะค่อยๆนิ่งนะมันจะเป็นรูปแบบนี้ในธุรกิจอาหารที่เป็นเชนร้านอาหารที่เราบริหารอยู่เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าการทำธุรกิจไอออนไลน์เนี่ยในลักษณะของการสั่งเนี่ยมันสูงสุดผมได้ 10% เนี่ยผมว่าเก่งเนื่องจากรูปแบบเมนูที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็คงจะได้แบบนี้แต่ปีหน้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่เราจะมีการออกเมนูใหม่ๆที่วันนี้เราเตรียมการหมดแล้วล่ะทุกๆแบรนด์จะต้องตั้งโจทย์เลยว่าเราต้องมีเมนูที่ทำออนไลน์ได้อย่างน้อยๆทำให้ธุรกิจ
อืม ค่ะ อะฮะ
ในสัดส่วนของออนไลน์ของแต่ละแบรนด์เนี่ยขั้นต่ำต้องมีอย่างน้อย 10% แต่บาง
อืม
อืม
แบรนด์เนี่ยเราก็ทำได้ดีเพราะว่าเมนูมันเหมาะมันคล้ายๆเป็นฟาสต์ฟู้ดนะไอ้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือทำได้ 60-70% นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รูปแบบของการปรับตัวเนี่ยมันต้องปรับตั้งแต่
อื ม
ตัวเมนูในร้านด้วยเพื่อจะให้ทำออนไลน์
อือฮึ
ค่ะค่ะ
ได้สัดส่วนที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ